ทุเรียนยั่วๆจ้า ทุเรียน
นี่
ใส่
เพีย
แซ่บบ่
ของไว้ตัวมันใจกูก่อนเลย
ฮะ
ได้สองพันหนึ่งร้อย
พยานเงินไม่เจ้าเราเตะ
เออ
ค่าเลข
เออ
กี่บาท
สองพัน
ถือกี่บาท
ถึงแปดสิบห้าบาท
ขอสามสิบบาทอันนี้ของเขา
โอ้เจ้านี่
ป๊าด
พยานถึงเลขแปดสิบห้าบาท
ป๊าดคือมีดวงดีแท้
เอาดวงดีแล้วน้องกูซื้อเลขชุดกูเนาะ
ถูกทุกงวด
ซื้อทุกงวดแต่ ป๊าดเจ้าเลขมาจากไหนล่ะ
ดู
Ik kan wel snel eten. Ik kan snel eten.
เออกูก็ว่าอีฮะ สี่หมด
อีกเซเนลเอตัน
Mm,
มันว่ามันกินข้าวเร็ว
เออกินเร็ว
อืมอบมากเกิน
มันหมดจะเคลียร์อยู่น่ะ
Mama.
ฮับฮับฮับ
Mama, ik kan snel eten.
อย่า snel eten
Mm, mm, mm.
เอาปลาบอปลาปลา snel eten ฮับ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  กินกินกินอ้ำอ้ำอ้ำอะโวคาโดรอบดึก วันนี้นอนอยู่บ้านพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ซื้ออะโวคาโดอยู่ตลาดนัดมาให้กิน รอบดึกหิวก็เลย เอาแนวให้กิน นี่ไงนี่ อันนี้ อะโวคาโดอันนี้ สุกละ คนชอบอะโวคาโด แล้วก็นี่เพื่อนอ่ะ
Lekker.
ซีมอนบอกให้แม่ปิดไฟอยากนอนแล้ว ย่านผีซอมบี้พะนะพี่น้องเอ้ยตายอยากหัว อะโวคาโด อะโวคาโดใส่น้ำผึ้ง ก่อนกูจะกิน นี่นะสักเคนเอเตัน
Kan je dat wit ook eten?
อย่า อะไรอร่อย อิ่มแล้วก็หาอาบน้ำบัดตาที่นี่แฟนน่ะเอ้ย พู้น อาบน้ำเสร็จแล้วก็แคะขี้หูต่อ แคะขี้หูให้ยายบัว ทำความสะอาดหู
ทุเรียน
กินทุเรียนต่อไป <laughs>
นี่อันนี้กรอบ
มานอนบ้านพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เพราะว่าสองตายายนอนนำกันสองคน เงียบสรอยบ่มีคนกวนก็เลย ให้ซิมอนแฟนนามานอนเป็นหมู่
Mama.
เบิ่งแม่ใหญ่พิจารณาทุเรียน ปิ้นหน้าปิ้นหลังอยู่นั่น <laughs> มันดิบคือมันสุก <laughs> เออคือปิ้นไปปิ้นมาจั่งซั้น จะกินวิธีใด <laughs> มันเป็นตาแซ่บติ สงสัยผู้นี้แซ่บคัก เบิ่งซิม่อน รอบดึก ได้ไปกินขนมรอบดึกอีกแล้ว ก่อนสินอนได้แต่ละคืน ขนมไอ้
Nu
ชิป
อือฮึ
Dan moet wij gewoon dat is open.
แซ่บหลาย ขี้คร้านกิน แล้วพี่น้อง
Dat zijn wij moe.
ไปไปหาหลับหานอน